สาวๆ วันนี้ซอมี item ใหม่ล่าสุดมาแนะนำให้รู้จักกันค่ะ จะว่าไปแล้วก็เป็น item ที่ฮิตที่สุดที่เราเคยมีแหละ แต่เรามี option เสริมใหม่พิเศษ เป็นสายหนังแบบถักค่ะ หนังแบบถักซีรีส์ใหม่นี้คือสวยมากนิ่มมากคือว่าใส่แล้วแบบสวยมาก คือจริง ๆ แล้วซอก็ทำใส่เองแล้วด้วยนะคะ มีความนุ่มมากมีให้เลือกถึง สอง สีนะ สีเขียว สีดำค่ะ ซึ่งเป็นสายถักนุ่มจริง ๆ โอ้ยอยากเอาสายหนังมาตบหน้ามาที่ตัวแม่เลยค่ะ สายรุ่นซีรีส์นี้นะคะ ไม่เหมือนใครแน่นอนเพราะว่าตั้งใจนะคะ สั่งออเดอร์มาให้กับลูกค้าที่น่ารักของเราเลย ไหนที่อยากจะซื้อเป็นของฝากแฟนนะ อันนี้เป็น item ที่ซอตั้งใจคัดมาให้อีกหนึ่งรายการเลยจ้ะท่านนี้นะเป็นงานออเดอร์นะคะ ที่ลูกค้าสั่งมาพร้อมกับหัวมังกรค่ะ ทองหัวมังกร หนังทองคำแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าศูนย์จุดสอง กรัม ซึ่งลูกค้าที่ชอบเป็นลายสายถักๆแบบนี้นะจะเหมาะกับผู้หญิงส่วนผู้ชายที่ชอบความเก๋ๆมีสไตล์ก็แนะนำเหมือนกันนะ สีเขียวตัวเหมือนเขียวเป็ดเลยแล้วก็สีดำเป็นสายถักนะคะ ซึ่งมังกรความหมายของเขาก็ดีมากๆค่ะ ช่วยเพิ่มอำนาจวาสนาบารมีนะ ขอพวกนี้นะคะทำจากทองเหลืองชุบไมคอนค่ะ ความทองอยู่ในตัวอยู่แล้วพอชุบไมคอนสีจะติดนาน อาจจะ fade ลงเล็กน้อย เมื่อโดนน้ำยาหรือโดนสารเคมีนะ หัวลูกค้าสามารถเลือกหัวเปลี่ยนได้ตามใจชอบตามความหมายของความเป็นสิริมงคลนะคะ นี่ก็เป็นลายที่นิยมมากๆนะคะ ลูกคิดคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองคิดสิ่งใดสมดังปรารถนา เป็นลายที่ดีมากการค้าขายโดยเฉพาะเลยอีกรายหนึ่งนะคะ ปี่เซียะค่ะ ปี่เซียะคาบเงินคาบทองคาบเงินคาบทองอยู่ตรงกลางดูดเงินดูดทองดูดทรัพย์จ้ะ ส่วนลายต่อไปนะคะเป็นลายพญานาคค่ะ เสริมดวง โชคลาภอำนาจ วาสนาค้าขาย ปีนี้เป็นปีพิเศษของพญานาคด้วยจ้ะที่นับถืออยู่นะคะ ขอแนะนำให้พกติดตัวไว้ไม่เสียหลายค่ะ โชคลาภเงินทองมาค่ะ และลายต่อไปค่ะ กังหันแชกงหมิว ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนำพาสิ่งที่ดีงาม พัดเงินพัดทอง พัดโชค พัดลาภปัดเป่าเข้ามาหาเราค่ะ แต่ละอันความหมายดีหมดเลยนะจ๊ะ แต่ว่าเราจะอยากเน้นเรื่องไหนเนาะใครที่อยากเสริมอำนาจวาสนาบารมี มังกรคือสัญลักษณ์ที่ดีของคนจีนค่ะ เหมาะสำหรับคนที่เป็นหัวหน้านะ ได้ให้ลูกน้องเชื่อฟังมีอำนาจวาสนาบารมี มังกรก็เหมาะเหมือนกันจ้ะสายหนังสีอื่นๆจะมีให้เลือกสีเขียวสีม่วงสีดำสีทองสีแดง สีเอาตามที่ถูกโฉลกกันได้เลยนะ ชอบแบบไหนหัวอะไรวัดขนาดข้อมือมาแล้วแจ้งเข้ามาใน inbox ของเราที่ห้างทองรักสิริคลองหลวงณตลาดสดอายราจ้ะติดหน้าโปรไฟล์เลยนะ